สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการพลัมเซ็นทรัลสเตชันนะครับ หรือว่าพลัมที่ติดกับห้างเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองครับ ห้องนี้จะอยู่เฟส2นะครับ ก็คือเฟสใหม่ที่เพิ่งสร้างเลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ ห้องอยู่ชั้น 23 ขนาดห้อง 26 ตารางเมตรครับ ก็เป็นแบบ type 1ห้องนอน เข้ามาภายในห้องก็จะเจอกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีทีวีไซส์ 32 นิ้ว ซึ่งจะเป็นสมาร์ททีวีนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ มีชั้นวางทีวี แล้วก็โซฟาเป็นไซส์ 2 ที่นั่ง ตู้เย็น ไมโครเวฟ แล้วก็มีแอร์ห้องนั่งเล่น 1 เครื่อง พร้อมกับโต๊ะทานข้าว แล้วก็เก้าอี้ 2 ตัวนะครับ ห้องนอนจะมีเตียงไซส์ขนาด 5 ฟุตพร้อมฟูกนอนให้นะครับผม แล้วก็มีแอร์ในห้องนอนอีก 1 เครื่องครับ ส่วนตู้เสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่โครงการเขา built-in มาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่สูงชนฝ้าเป็นแบบบานสไลด์ แล้วก็มีบานกระจกในตัวครับผม ห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานนะครับ ให้ตามนี้เลย วิวห้องจะหันไปทางเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม ห้องนี้ชั้น 23 เฟส 2 ขนาด 26 ตารางเมตร ปล่อยเช่าแค่ 6,500 บาทเท่านั้น และที่สำคัญห้องนี้เป็นห้องใหม่เพิ่งโอนเลยครับผมยังไม่เคยมีใครเข้าอยู่มาก่อน อันนี้คือวิวนะครับผมก็จะเป็นวิวเซ็นทรัลเนี่ยมองลงไปก็เป็นทางเข้าห้างเซ็นทรัลเลย ของเราเนี่ยออกถนนมาปุ๊บเลี้ยวขวาหน่อยเดียวก็ถึงเซ็นทรัลได้เลยครับผม และนี่เป็นบรรยากาศครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็สามารถขอนัดชมห้องได้ตามเบอร์โทรหรือ ID Line ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม